10 ผีไทยที่น่ากลัวที่สุด ถ้าคุณคิดว่าผีไทยมีแค่ความเฮี้ยน คุณอาจจะคิดผิด เพราะผีไทยบางตนไม่ได้แค่หลอก แต่น่ากลัวสุดๆไปเลย คืนนี้ Top 10 555 เราขอพาคุณดำดิ่งสู่ความสยองกับ 10 อันดับผีไทยที่ทั้งหลอน ทั้งเฮี้ยน จนแม้แต่คนกล้าก็ยังไม่กล้าท้าเลยค่ะ พร้อมจะเผชิญหน้ากับเธอแล้วหรือยังคะ โอเค ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราจะไปดูว่าผีไทยที่น่ากลัวจะมีผีอะไรบ้าง ไปชมกันได้เลย เริ่มจากอันดับ 10 ได้แก่ ผีกระสือ ประเดิมกันที่ผีสุดคลาสสิก ผีกระสือ ผีหัวลอยไส้ห้อยตัวแม่แห่งวงการหลอน แสงไฟวับวาบกลางทุ่งนา ไม่ใช่โคมลอย แต่นั่นแหละ กระสือมา ตำนานเล่าว่าตอนกลางวันเป็นสาวเงียบๆ หน้าซื่อๆ แต่พอตกดึก เธอจะถอดหัวออก บินโลดเล่นไส้ยานไปหาอาหาร อาหารของเธอคืออาหารสด อาหารเน่า และเครื่องในสัตว์ แบบที่แมวเห็นยังร้องไห้ เจอเธอแล้วอย่าเผลอชวนมากินข้าวต้มมัดตอนตี 3นะ เพราะเธออาจจะขอเครื่องในคุณเป็นของหวาน กลิ่นประจำตัวเธอคือกลิ่นเหม็นบูด บวกกับลมหายใจกลิ่นศพ เนียนมากับลม ถ้าเห็นหมาเห่าทุ่งนาตอนดึก อย่าคิดว่าเห่าแมว มันเห่าผีกระสืออยู่ ขอบอกไว้เลยว่า เธอเป็นทั้งผีและดาวติ๊กต็อกทุ่งนาที่ไม่มีใครอยากถ่ายคลิปด้วย อันดับ 9 ผีเปรต ผีที่มาพร้อมกับเสียงร้องอันสะพรึง เปรต เปรต เป็นวิญญาณของคนทำชั่ว ทำกรรมหนักในชาติก่อน จึงเกิดใหม่ในร่างที่สูงเท่าตึก บางตัวสูงเท่า BTS สยาม ปากเล็กเท่ารูเข็ม กินอะไรก็ไม่อิ่ม เสียงร้องสะท้อนทั้งวัดทั้งป่า จนหมาในหมู่บ้านหอนตอบกันเป็นลำดับ ใครเจอเปรตตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงแว่วๆว่า หิว ข้าว น่ากลัวตรงที่ถ้าเราทำชั่ว วันหนึ่งอาจกลายเป็นเปรตเองโดยไม่รู้ตัว จุดอ่อนของเปรตคือเสียงเพลงแดนซ์ ถ้าเปิด EDM ดังๆ มันจะเต้นแทนร้อง แต่ถ้าเห็นเงายาวๆ ยืนอยู่ปลายทุ่งตอนดึก แล้วร้องเบาๆ วิ่งเลยครับ อย่ายืนเซลฟี่ อันดับ 8 ผีแม่นาคพระโขนง นำนานรักอมตะระดับชาติที่ความหลอนเกินกว่าละครเย็น แม่นาคหญิงสาวที่ตายทั้งกลม แต่ยังรอสามีกลับจากสงคราม เธอไม่ยอมไปเกิด เพราะพี่มากยังไม่กลับบ้าน และเธอยังไม่ได้ต้มพริกแกง ความหลอนระดับสุดขีดอยู่ที่ยาวพี่มาเกิก พร้อมยืดมือยาวทะลุกำแพง จุดพีคคือเธอออกมาเดินตลาดหลังตาย ทั้งที่คนทั้งตลาดรู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ใช่คน ใครพูดถึงเธอเสียงดังหลังเที่ยงคืน มีสิทธิ์ได้ยินเสียงต่อว่าพี่มากลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ถ้าแฟนคุณโทรตามบ่อยๆว่าไปไหนมา ทำไมไม่อ่านแชท จงดีใจไว้นะ ยังไม่เฮียนเท่าไม่นาค อันดับที่ 7 ผีนางตานี สาวสายเขียวที่โผล่จากต้นกล้วย หน้าตาสวยใส ผิวดีเหมือนทาคอลลาเจน แต่เธอไม่ใช่เน็ตไอดอล เธอคือนางตานี ชอบอยู่ในต้นกล้วยตานีเท่านั้น ถ้าต้นกล้วยบ้านไหนมีกาบแหว่งแบกๆมีสิทธิ์เจอเธอ กลางคืนจะยืนโบกมือช้าๆใต้แสงจันทร์ พร้อมเสียงใบตองปลิววูบวาบ บางคนเจอเธอถือขันน้ำมนต์มาเชิญเข้าฝัน ไม่ใช่เพราะจะให้หวย แต่จะพาไปอยู่ด้วย เล่ากันว่าถ้าใครปากหมาด่าผู้หญิงแรงๆ จะโดนเธอมาหลอกถึงบ้าน เธอเป็นผีสายหวานแต่แอบโหด บางคนเห็นแล้วยิ้มตอบ แต่พอรู้ว่าเธอไม่มีเงา เท่านั้นแหละขนลุกยันตาตุ่ม อันดับ 6 ผีปอบ มาถึงนำนานสายกินระดับชาติ ผีปอบ จุดเด่นคือกินเครื่องในดิบๆ แบบไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มแจ่ว กลางวันเธอเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่กลางคืนจะเปลี่ยนเป็นสายดูดสด เรื่องเล่าบอกว่าปอบจะออกล่าเมื่อมีคนป่วยหนักในหมู่บ้าน แล้วก็สิงร่างคนอื่นต่อ ใครเคยกินตับไก่ดิบตอนกลางคืน ขอให้เช็คกระจกดูตา ถ้ามีแวววาวแปลกๆ อาจไม่ใช่แค่หิว ปอบมีเซนส์พิเศษเรื่องกลิ่นเลือด ใครเป็นแผลบ่อย ระวังจะมีแขกไม่ได้รับเชิญมาเยี่ยม จุดน่ากลัวคือตายยาก ตีไม่ตาย มีหลายรุ่นหลายเวอร์ชั่น ขนาดปอบ universe ก็มี แต่ถ้าใครกินหมูสับดิบๆ แล้วบอกว่าของโปรด เผื่อใจไว้ก่อนนะคะ ว่าใช่หรือเปล่า อันดับ 4 ผีหัวขาด ผีสายมินิมอล ไม่มีหัว ตำนานเล่าว่าเป็นผีที่ถูกประหารหรือโดนตัดหัวแบบโหดเหี้ยม แต่พอเป็นผีแล้วก็ไม่โกรธใครนะ เดินหาหัวตัวเองอย่างชิวๆ บางคนเห็นถืออะไรกลมๆเดินมาช้าๆ นึกว่าแตงโม สรุปหัวตัวเอง ผีหัวขาดไม่พูดเยอะ เพราะไม่มีปาก แต่ถ้าถามผิดเวลาอาจได้ของแถม เขาจะโผล่ในบริเวณที่เคยเป็นสนามประหารหรือป่าร้าง เวลามาก็จะมีลมแรงจัด แล้วกลิ่นคาวเลือดลอยมาเบาๆ ถ้าเจอคนใส่เสื้อคลุม มีรอยเลือด แล้วเดินเสียงเบาๆ อย่าเผลอทักว่า หลงทางเหรอพี่ เพราะเขาอาจจะหันมาชี้หัวแล้วถามว่า เห็นหัวฉันไหม ถ้าไม่อยากโดนถามซ้ำ วิ่งเลยค่ะ อันดับที่ 4 ผีตายท้องกลม ผีคุณแม่สายรักลูก แต่เฮี้ยนหนักมาก ตำนานเล่าถึงหญิงสาวที่เสียชีวิตทั้งที่ยังตั้งครรภ์ลูกไม่ได้เกิดทำให้วิญญาณเธอไม่สงบ บางคนได้ยินเสียงเด็กร้องกลางคืน คิดว่าแมว ร้องเมียว ผิดจ้า นั่นลูกเธอ เธอมักจะหลอกให้คนช่วยคลอด หวังให้ลูกได้เกิด แม้ตัวเธอจะไม่มีโอกาส ถ้าเงยหน้ามาแล้วเห็นเธอท้องโต แต่หน้าซีดขอบตาคล้ำแบบไม่ได้หลับมา100 ปี ใช่เลยครับ เจอผีตายท้องกลมเข้าให้แล้ว เธอมักจะวนเวียนในโรงพยาบาลร้าง ป่าช้า หรือเส้นทางที่เธอเคยใช้เดินทางไปรักษา น่ากลัวตรงที่เธอไม่แค้นใคร แต่ใครอยู่ใกล้ก็อาจโดนหลอกให้ทำคลอดกลางคืน ถ้าจะช่วยก็ต้องทำบุญให้แบบเร็วจี ให้เธอไปเกิดไวๆ อย่าลืมนะว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าผีแม่ที่รักลูกสุดหัวใจ แต่ไร้ทางออก อันดับที่ 2 ผีนางรำ ถ้าได้ยินเสียงปี่พาทย์กลางคืน อย่าหันหลังกลับไปเด็ดขาด ผีนางรำคือวิญญาณของหญิงสาวในชุดนางรำไทยโบราณ ที่ตายทั้งที่ยังเต็มไปด้วยความฝัน ความแค้น หรือแม้แต่ถูกสังหารกลางเวทีด้วยสาเหตุที่ไร้ยุติธรรม เธอไม่ได้หลุดพ้น แต่ยังคงรายรำด้วยพลังอาฆาตอันแรงกล้า มีคนเคยบอกว่าเมื่อเดินผ่านโรงละครร้างกลางคืน จะได้ยินเสียงระนาดกับฆ้องเบาๆ คล้ายมีใครกำลังซ้อมรำอยู่ แต่เมื่อมองเข้าไปเวทีกลับว่างเปล่า หรือบางครั้งเกือบว่างเปล่า ผู้ที่เผลอเข้าไปใกล้ อาจได้พบหญิงสาวหน้าสวยหยาดเยิ้ม แต่ในตาว่างเปล่า ขยับรายรำช้าๆตรงหน้า ร่างเธอลอยเหนือพื้น เงียบและเยือกเย็น หากสบตาเธอเมื่อใด คุณอาจพูดไม่ได้ ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ในท่ากราบ จนกระทั่งเธอรำจบ ตำนานเมืองเล่ากันว่า หากจุดธูปไหว้ผิดเวลา หรือเอ่ยปากลบหลู่เธอในเวทีที่เคยมีคนตาย นางรำจะกลับมารายรำ ไม่ใช่เพื่อความงดงาม but to take you with her อันดับที่ 1 ได้แก่ ปู่โสมเฝ้าทัพ นำนานระดับชาติ ผีผู้เฝ้าทัพสมบัติแบบไม่มีวันหลับ ว่ากันว่าปู่โสมคือวิญญาณของคนโบราณที่สละชีวิตเพื่อเฝ้าสมบัติ เช่นทองคำ เหรียญทอง หรือของศักดิ์สิทธิ์ ใครขุดของโดยไม่ได้ทำพิธี หรือเจตนาไม่ดี ปู่โสมจะจัดหนัก มีคนเล่าว่าแค่เดินเข้าไปใกล้ก็เวียนหัว หน้ามืด ล้มทั้งที่ไม่มีหลุม บางคนฝันว่าโดนลากขาออกจากเตียงทุกคืนเวลาเดิมเป๊ะ หรือหนักสุดคือป่วยลึกลับ รักษาไม่หาย ต้องมาขอขมาเท่านั้น เสียงปู่โสมจะมาในรูปแบบเสียงชายแก่ครางเบาๆ เหมือนลมหายใจสุดท้าย เขาไม่ต้องหลอก แค่มองด้วยสายตาขุ่นมัว ก็หลอนจนหัวใจเต้นผิดจังหวะ อยากขุดทรัพย์ รอได้โชค หรือรอโดนหาม ขึ้นอยู่กับบุญกรรมล้วนๆ ขุดถูกที่รวยเป็นล้าน ขุดผิดเวลาเจอดีเป็นศพ ทั้งหมดนี้คือ 10 ผีไทยที่น่ากลัวที่สุด แล้วคุณล่ะ เคยเจอผีตัวไหนมากับตัวเองไหม หรือคิดว่ามีผีไทยตนไหนที่น่ากลัวยิ่งกว่านี้ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลย แล้วเจอกันใน 10 ผีเฮี้ยนที่มีอยู่จริง ตอนต่อไปเร็วๆนี้ แต่ก่อนจากกัน คืนนี้อย่าลืมปิดไฟให้มืดสนิท เพราะเธออาจจะยังยืนอยู่ข้างหลังคุณ